แล้วนะคะของตู้ปอนอข่าวสารขอบพระคุณสำหรับทุก เอส เอ็ม เอส นะคะ เราได้เก็บข้อมูลเอาไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวช่วยกันหาทางแก้ไขกรีดติดตาม สวัสดีค่ะ
ปีนลงปีนลงดิปีนลงไปเอาปีนปีนลงไปเอา เอาเอาเอาอ๋อข้างเมื่อกี้ไม่ถนัด
โอ้ข้างเมื่อกี้ไม่ถนัด
<laughs> โอ
นี่ ข้างไม่ถ้นัด
ถึงว่าเหอะปีนไม่ขึ้นตั้งที
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคแล้วก็สมทบทุน สร้างอาคารบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชผู้ป่วยโรคสมอง และก็จัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์
เพื่อผู้ป่วยจิตเวชยากไร้ให้กับสถาบันจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ขอเชิญเรียนเชิญร่วมความเมตตาของทุกคนนะคะ
สามารถเปิดโอกาสให้กับผู้ป่วยได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิมครับ มาร่วมเปิดโอกาสเพื่อช่วยเหลือพวกเขากันนะครับ
มาร่วมกันเปิดโอกาสเพื่อช่วยเหลือพวกเขากันนะคะ
อารมณ์ดีเดี๋ยวดูคนพยศนะ
กระชับฉับไวรวดเร็วทันใจ รับชมเที่ยงวันทันเหตุการณ์ จบแล้วชมบางกอกกระซิบ โต๊ะข่าวบันเทิง หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีข่าว และตำนานรักดอกเหมยศึกชิงบัลลังก์จอมนางค่ะ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น